กระโดดใส่น้องหยงหยงเลยนะนีออนเนี่ย ดูสินั่น เล่นจนน้องเหนื่อยมันเต้นใส่น้องว่าสันโอ้ยดูสิ เล่นน้องมึงนะ โดดใส่น้องแต่ละเทือนี่ เล่นกันมาสั่นมึงดู ออนคะทำไมทำน้องแรงแท้โอ้ย เต้นใส่น้องโดดใส่น้อง เอาให้น้องเหนื่อยแล้วนะน่ะเดี๋ยวเล่นกันแล้วก็เข้านอนเลยลูก แหละพี่ออนน่ะ เอาจนน้องเหนื่อย
ปล่อยมันไปเล่นมันเล่นกันนะมันก็เหนื่อย
ตัวเองก็เหนื่อยตัวเองก็เหนื่อยใช่ไหมใช่ไหม ออนก็ก็เหนื่อยใช่ไหมลูกลิ้นห้อยเลย ออนลิ้นห้อยเลย กินข้าวยังลูกโอ๊ย เหนื่อยแล้วเดี๋ยวจะเพิ่งกินยังไม่กินตอนนี้หรอก
ไม่รู้บอก
อืม ไป อืม นี่ออนเหนื่อยออนเหนื่อยแม่ ขอพักสักแป๊บนะ เอ้ยไปกินข้าวอยู่
อยากกินนม
ไปกินน้ำเหรออยู่ในตู้เย็นไงลูกไปเอามาให้น้องตัว
แบบเตรียมยอ
น้องอยู่ในตู้เย็นลูก อืม ข้ามไป ไปกินไปเหนื่อยแล้วน่ะเดี๋ยวก็เข้านอนแล้วแล้ว
ไม่ไม่ได้เปิดฝาให้
ยุ่งกับน้องเลย เอาแล้วไม่เปิดฝาให้น้องกินล่ะ
มันจะแห้งถ้าเปิดฝาไว้
เอามันหิวแล้วเด้เหรอลูก
ยัง ปล่อยมันเล่นกันให้มันตรงนั้นก่อน
โคตรเหนื่อยแล้วเด้น่ะนะ เล่นกันจนโคตรเหนื่อยแล้วเด้น่ะ
นีออนมันอ้วนแล้ว
วิ่งตามเขาต้องได้เผาผลาญใช่ไหม ไม่งั้นเดี๋ยวนั่นใช่ไหมอ้วนเกินไปใช่ไหม
ยังไม่สี่เดือนเลยนะดูมันหนักสองโลแล้ว
อืม
สองโลนิดสองโลนิดๆแล้วนะ
ตัวเล็กๆนี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะ กระโดดใส่เขาเหมือนกันนั่นน่ะ เล็กๆก็ไม่ใช่ย่อย วิ่งใส่เขาเหมือนกัน เต้นใส่เขาโจงๆเลย ไม่ไหวแล้วปวดฉี่แล้วมันน่ะ ออนปวดฉี่แล้วแม่ ออนปวดฉี่แล้วฟูโตอย่าไปยุ่งนี่ออนปวดฉี่ลูก หนูก็นั่งรอก่อน เดี๋ยวก็เล่นกันนะลูกเนาะพอแล้วเนาะ พี่ออนปวดฉี่อยู่ให้พี่ออนไปทำธุระก่อน ฟูโต เออนอนรอ เอาพี่ออนเลย ออนปวดฉี่ลูก